เพราะฉะนั้นหลายคนมักจะมีคำถามทำไมฉันทำบุญมาทั้งชีวิตแต่ทำไมชีวิตแย่ลง
อ่า
เออ
อ๋อก็เพราะว่าคุณไปทำบุญแล้วคุณไม่เคยได้บุญจริงๆคุณทำบุญด้วยความโลภไหม
เออ ครับ
อืม
ถ้าคุณโลภแปลว่าคุณไปถึงคุณต้องให้คนดูแลป่ะ
เออ
ถ้ามีคนมาดูแลคุณแปลว่าคุณชดใช้บุญนั้นให้เขาไปละ
เออ
อ๋
ครับ
อ่า
อ
คุณไปวัดเสร็จแล้วเนี่ยคุณทำบุญคุณต้องติดชื่อไว้ไหม
เออ
ให้คนอ่าน
อืม
อืม
อ่าถ้าคุณไปแล้วคุณติดชื่อหรือคุณพาใครไปแล้วคุณบอกนี่ฉันสร้างนี่ฉันสร้าง
เออยึดติด
อืม
คุณก็ได้กุศลไปละ
อ่า
อืม
ฮะ
ได้คำเยินยอไป
อืม
ครับ
อานิสงส์ก็ไม่เกิดละ
อ๋อ
อ๋อได้รับไปแล้ว
อันที่สามคือคุณไปสร้างให้ติดอัตตาหรือเปล่า
อืม
ครับ
อย่างเช่น
อืม
มีอยู่แล้วอะวัดก็มีแล้วห้องน้ำก็มีแล้วอะไรก็มีแล้ว
อืม
แต่เราก็ยังเลือกไปสร้างในสิ่งที่ไม่จำเป็นแล้วสุดท้ายเนี่ยก็กลายเป็นอัตตาให้กับ
อืม
คนที่อยู่ในสถานที่นั้นเพราะเป็น
ครับ
อืม
ชั้นเขาถึงมาสร้าง
อืม
กลายเป็นว่าไอ้หอนั้นน่ะตึกนั้นน่ะสร้างแล้วกลายเป็นที่เก็บของ
ครับ
ครับ
เออ
ไม่ได้ทำประโยชน์ให้สังคม
ครับ
อืม
กุศลก็ไม่เกิดเรียกว่าตำน้ำพริกละลายแม่น้
ครับ
อืม
ำเพราะฉะนั้นการทำบุญเนี่ยต้องเข้าใจอย่างละเอียดอ่อนการปฏิบัติธรรมที่ดี
อย่าง ครับ
คือต้องมีความคิดที่ชัดเจนก่อน
ครับ
อ่าเป็นจุดเริ่มต้น
พระพุทธองค์สอนเราเรื่องปัญญาเพราะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นการจะไหว้พระต้องมีปัญญา
ครับ
อืม
ที่เหลือที่อยู่ในวัดทั้งหมดเป็นสิ่งที่มนุษย์และสังคมมนุษย์สร้างขึ้น
อืม
อืม
พิธีกรรมเอ่ยอะไรเอ่ยที่เรานั่งอยู่ตรงนี้
อืม
มันเกิดขึ้นหลังจากพระพุทธเจ้าสิ้นแล้วทั้งนั้นเลย
ครับ
ต้อง
มันเป็นเพียงพิธีกรรมที่มนุษย์ทำขึ้นมาเพื่อแสดงความเคารพในสิ่งที่เขาเคารพ
ครับ
แต่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เอามาทำให้กลายเป็นการยึดติด
อืม
แล้วก็มาเป็นพาณิชย์แล้วก็มาเป็นความโลภแล้วก็มาเป็นอัตตาให้ตัวคนที่เป็นเจ้าของสถานที่เหล่านั้น
อืม
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นที่นี่คุณจะบริจาคอะไรก็ตามสิ่งแรกที่ริวจะถาม เอาไปทำอะไร
อืมต้องชัดเจนก่อน
อืม
มีประโยชน์ไหม
เลย ครับ
ครับ
ถ้าไม่มีประโยชน์ไม่ทำ
อืม
อืม
ไม่ได้ต้องการให้ตัวเองดูยิ่งใหญ่อุ้ยใครมาโอ้โหวัดริวใหญ่มากเลย
เออ
มีไปทำไมวัดใหญ่
อืม
อืม
วัดใหญ่ก็ใช้เงินเยอะ
ครับ
อืม
ค่าใช้จ่ายเยอะค่าน้ำค่าไฟเยอะวันหนึ่งถ้าไม่มีโยมอุปถากไม่มีคนดูแล
ภาระเลย
ก็เป็นวัดล้าง
จะดูแลยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นวัดหรือสถานปฏิบัติธรรมควรมีไว้เป็นประโยชน์
อืม
ไม่ใช่มีไว้เพื่อให้คนอื่นมาเหมือนกับ take care เรา
ครับ
อืม
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเราก็จะทำในสิ่งที่เราดูแลไหว
ครับ
อืม
นะครับวัดดีๆมีเยอะสถานที่ปฏิบัติธรรมดีๆมีเยอะเราไปไหมไม่ไปเพราะอะไร
อืม
หนึ่งเจ้าอาวาสไม่ดังมั่งล่ะพระไม่ดังมั่งล่ะไอ้นู่นไม่ดังไอ้นี่ไม่ดังคุณก็ไม่ไป
เออ ครับ
อืม
แล้วสุดท้ายอ่ะเราก็เป็นคนที่ส่งเสริมให้ทุกที่ที่ปฏิบัติธรรมต้องมีความพิเศษ
อืม
อืม
อ่าเดี๋ยวต้องมีตะเคียนมาอยู่เฝ้าวัดมั่ง
เออ
เดี๋ยวต้องมีกุมารทองมานั่งมั่งต้องให้หวยมั่ง
ครับ ครับ
ไม่นั้นเดี๋ยวคนไม่มาวัด
อืมเออ
เนี่ยอย่างอย่างรายการเนี่ยผมเชื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่อ่ะที่เข้ามาดูเนี่ยก็อยากรู้ว่าไหว้พระแล้วทำบุญยังไงให้รวยทำให้ดี
ครับ
ใช่
ขึ้น
อืม
สิ่งแรกเลยนะ
ครับ
เปลี่ยนตัวเองก่อน
อืม
คนเรานะถ้าคิดเป็นลูกจ้างคุณก็เป็นลูกจ้างไปชั่วชีวิต
ครับ
อืม
คนเราถ้าคิดว่าจะเป็นเศรษฐีไม่ผิดที่เราจะคิด
อืม
อืม
แต่ผิดที่เราไม่เดิน
อืม
อืม
มนุษย์ทุกคนเนี่ยได้สองสิ่งมาเหมือนกันสิ่งแรกคือหนึ่งสมองสองมือสองเท้าเหมือนกันสิ่งที่สองคือปัญญาที่ให้มาเหมือนกัน
ครับ
เวลาของโลกให้มาเหมือนกันวันเดือนปีของโลกให้มาเหมือนกันแต่สิ่งเดียวที่คนทั่วโลก มีเหมือนกันและมีไม่เหมือนกันคือ มีความพยายามกับไม่มีความพยายาม
อืม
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 พอคุณไม่มีความพยายาม คุณก็ไม่มีความสำเร็จ
ครับ
ครับ
พอคุณไม่มีความสำเร็จคุณก็เลยจะล้มเหลวแล้วคุณก็คิดอยู่อย่างเดิมที่คุณจะเดินอยู่ในก้าวเดิม
อืมฮึ
อืม
หลายคนหลายคนที่ดูอยู่ก็บอกว่าก็แน่สิพูดได้สิตอนนี้รวยแล้ว
อืม
ใช่
เออ
เรามักจะไปโทษคนอื่นเสมอว่า
อืม
แหมแกพูดได้เพราะแกรวยสิ
อืม
ครับ
แต่ทำไมไม่ดูก่อนที่เขาจะรวยล่ะ
อืมอืม
อืมถูก
ใช่กว่า
อืมอืม
ต้อง
ทำไม
จะมาถึงวันนี้นะเราจะต้องผ่านอะไร
ทำไมเราไม่มองในสิ่งที่เขาเดินกว่าจะมาถึงวันนี้
ใช่
ใช่ค่ะ
เออ
เพราะฉะนั้นถ้าตราบใดที่คุณยังมีความคิดแค่ลูกจ้าง
อืม
ครับ
คุณก็จะไม่มีวิธีคิดที่จะเปิดให้ตัวเองเนี่ยไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น
อืม
ธรรมะไม่มีอะไรเยอะนะลูกพี่ริวแนะนำนะสำหรับคนดูรายการ
อืม ครับ
อืม
พระพุทธเจ้าเนี่ยหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ได้ต้องการลาภสักการะ
อืม
อืม
ท่านตายแล้ว
อืม
อืม
ท่านพ้นจากกิเลสทั้งปวงแล้วผลไม้เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยมันคือการแสดงความเคารพ
อืม
ต่อสิ่งที่เรานับถือ
อืม
ครับ
อืม
ถ้าท่านจะต้องรอให้เรามาถวายผลไม้ถวายน้ำแล้วต้องมาให้โชคเราเพื่อแลกกับผลไม้กับน้ำเนี่ยนะท่านมาเกิดเป็นคนง่ายกว่า
อืม
เพราะว่าอะไรผลไม้ที่เราซื้อมาเราก็ซื้อแต่ของที่เราไม่อยากกิน
ครับ
เราไปซื้อเราก็ซื้อแต่ของถูกๆเอามาถวายพระ
อืม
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 แล้วชีวิตเราจะไม่ถูกได้ยังไงอ่ะ
อืม
อืม
มันก็ถูกปางไง
อืม
แต่เราไม่เคยคิดเลยว่าพระก็คือสิ่งหนึ่งที่อยู่ในบ้านเหมือนพ่อแม่เวลาซื้อของมาไหว้พระเราต้องซื้อสิคิดสิ
อืม
เอออันนี้พ่อแม่เราชอบไหมลูกในบ้านเราชอบป่ะ
อืม
ครับ
อืม
เราก็ซื้อสิ่งที่ดีเลยแล้วเอามาไหว้พระ
อืม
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 ไหว้เสร็จแล้วของนั้นไปไหนอ่ะก็เอากลับมาให้คนในบ้านกินเป็น
เออ
อืม
มงคลไหม
เป็น
มงคล
ใช่
เป็นมงคลแต่ทุกวันนี้แต่ทุกวันนี้เราเลือกซื้อในสิ่งที่เราไม่กิน
เป็นประโยชน์อืม
ครับ
อืม
อืม
แล้วก็หาถูกๆเพราะว่าแล้วเอาไปถวายพระ
อืม
อืม
แล้วเราก็ไม่กินแล้วเราก็ปล่อยไว้จนเน่าบนหิ้งอย่างนี้เรียกว่าการเคารพไหม
อืมไม่ใช่
ไม่เลย
เออแล้วอย่างนี้ชีวิตคุณจะดีได้ยังไงอ่ะ
อืม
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 ขนาดสิ่งที่คุณนับถือสูงสุดคุณยังทำแบบนี้เลยแล้วชีวิตคุณจะจะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีได้ยังไง
ค่ะ อืมใช่เลย
อืม
เพราะนั้นเคล็ดลับการไหว้พระให้ดีนะ ห้องพระต้องสะอาด
ครับ
การไหว้ปฏิบัติต้องมี ไม่ใช่เพื่อความงมงาย
อืม
แต่เพื่อเจริญสติ
เออ
อย่างน้อยทุกเย็นเนี่ยมีโอกาสไหว้พระก็คิดซะว่าวันนี้หนึ่งวันเนี่ยเราไปทำผิดกับใครไว้บ้าง
เออ
เราใช้อารมณ์มากไปไหม วันนี้เรามีอะไรที่ตัดสินใจผิดพลาดหรือเปล่า
อืม อืม เป็นธรรมะ
อืม
ถ้าเกิดมีพรุ่งนี้รีบไปขอโทษ
อืม
เจ้ากรรมนายเวรจะไม่เกิด คนก็ไม่อาฆาตเราเขาก็ยินดีร่วมงานกับเรา
เขาก็ให้อภัย อืม
ก็คือไม่สร้างศัตรู
ค่ะ
ถูกต้อง
นั่นเอง
เออ
อืม
นะครับผม เสร็จแล้วเมื่อไหว้พระดีแล้วเนี่ยก็ต้องพูดดีเป็นกับคนในบ้าน
ครับ
อืม
ไม่ใช่คนข้างนอก โอ้ยคุณไปวัดนี่แต่งตัวสวยมากพะเนาพะนอยกมือไหว้คนนั้นเป็น แต่อยู่ในบ้านนี้กลางยิ่งใหญ่กว่าคนในบ้าน พูดจาไม่ดีกว่าคนในบ้าน แล้วธรรมะที่ดีมันจะเกิดขึ้นในครอบครัวได้ยังไง
อืม
ในเมื่อ energy ในบ้านไม่ดี
อืม
คนในบ้านออกไปทำอะไรก็ไม่เจริญ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในโลกนี้ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดอยู่ที่ไหนตอบทำรายการนี้มาแล้วต้องตอบได้
ก็ที่บ้าน
ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกอยู่ที่ไหน
ใน
ที่
อยู่
บ้าน
บ้านคุณพ่อคุณแม่
ที่บ้านพ่อกับแม่
อยู่ในบ้านคุณแต่ยังไม่ใช่พ่อแม่ คุณไปเอามาทั่วโลกหมดแล้วอะ
ครับ
อ๋อ
อ๋อ
อืม
อะไรก็ตามที่บอกว่าศักดิ์สิทธิ์แหมขนมาไว้เต็มบ้านเลยแชร์กงหมิวหวังต้าเซียน
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
ขนมาเต็มหมดเลย
เออ
ครับ
แต่ทำไมชีวิตอยู่เหมือนเดิมอะ
ครับ
อืม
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 มัวแต่ขอไงแต่ไม่ท
อืม
อืมอืมอื
เออ
ำแล้วมันจะดีได้ยังไง
ม
ครับ
ครับ
อืม
ถ้าวัตถุมงคลเหล่านั้นคุณเอามาเป็นที่พึ่งทางจิตใจแล้วลงมือทำอ่ะมันจะช่วยคุณได้
อืม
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 แต่ถ้าเกิดของที่พึ่งเหล่านั้นอ่ะคุณเอามัน นะโมนะโมนะโมแล้วรวยนะโมแล้วรวยฝันไปเถอะเพราะอะไรมนุษย์มีอยู่สามดวงดวงแรกคือเกิดมาเพื่อทำงาน
อืม ครับ
เล่นหวยให้ตายก็ไม่รวยแต่รวยเพราะงาน
เออ ครับ
อืม
ดวงที่สองคือเกิดมาเพื่อรอวาสนาที่ตัวเองทำไว้
อืม
อืม
คนเหล่านี้ไม่ต้องเล่น อยู่ดีๆเดินไปอุ้ยมีคนเอาลอตเตอรี่มาบอกพี่ช่วยซื้อหน่อย
อืม
ถูกรางวัลที่หนึ่งเฉยเลยไม่เคยเล่น
เออครับ
อืม
อ่าเขามีดวงที่เจ้ากรรมนายเวรเขามาชดใช้กัน
อืม
อืม
และดวงอย่างสุดท้ายก็คือ ดวงที่คุณไปร้องขอ อะไรที่ไม่ถึงเวลาคุณไปร้องขอสุดท้ายคุณก็ไม่ได้ใช้
ครับ
ครับ
เห็นไหมว่าคนถูกรางวัลที่หนึ่งบางคนถูกปุ๊บพรุ่งนี้ตาย เป็นข่าวเยอะแยะเลย
อ๋อ
ใช่
ครับ
เพราะว่าอะไรคุณไปขอในสิ่งที่วาสนาคุณไม่มี
อ
อืม
อืมื
ม
คุณไปเอาสิ่งที่ดีที่สุดมาแล้วคุณมาไหว้คุณทำที่บ้านคุณให้ดีแล้วคุณขยันด้วยสองมือสองเท้าคุณนี่แหละ
ครับ
คุณเด่นด้านไหนสิ่งเหล่านี้มันจะไปช่วยคุณในด้านนั้น
อืม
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 มันเป็นไปตามวาระของแต่ละคน
อ่าฮะ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณรู้จักสร้างวาระให้ตัวเองนะคุณสะสมกุศลคุณทำความดีนะคุณมีกุศลนะ
อ่าอ่า
ดวงคุณอาจจะไม่ได้มาเรื่องหวยแต่เรื่องแปลกคือชีวิตไม่เคยลำบาก
อื
ครับ
เพราะฉะนั้นการไปไหว้พระตามศาลเจ้าจีนนะคุณผู้ชมผม
ม
ครับ
จะแนะนำอย่างหนึ่ง
อืม
อืม
ที่แรกที่คนจีนจะต้องไปไหว้เขาเรียกว่าเสาฟ้าดิน
ครับที
ฟ้าหนึ่ง
อ๋อที่โกง
กง
อ่าหรือจะเรียกทีกงก็ได้แต่ภาษาจีนกลางจะเรียกว่าเทียนตี้ฟู่หมู่
อืม ครับ
อืม
เทียนแปลว่าฟ้าตี้แปลว่าดินฟู่หมู่หมายถึงพ่อแม่ คนจีนเปรียบเสมือนฟ้าดินคือพ่อและแม่
อืม
ครับ
ไม่มีดินก็ปลูกอะไรไม่ได้
ครับ
ไม่มีฟ้าก็ไม่มีอากาศ
ฮะ
ไม่มีฤดูกาล
อืม
ทุกอย่างก็จะก่อเกิดในโลกนี้ไม่ได้
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก่อนไหว้พระเสมอ ต้องไปไหว้ ฟ้าดินก่อนจุด
อืม
อืม
ที่หนึ่ง
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นไทยพุทธเรา เวลาไปถึงวัดที่แรกที่ควรไหว้คือโบสถ์วิหาร
อืม
อ่า
ที่มีองค์พระประธานอยู่ก่อน
ครับ
ไม่ใช่เดินไปปุ๊บ
ไปไหว้แต่ตรงนู้นเลย
เลี้ยวไปแผงลอตเตอรี่ก่อนไปแผงนางไม้ก่อน
<laughs> อ่า ไปขูดก่อน
นะ
ไปพูดก่อน
เลย
เออถ้าที่ไหนมีพระพุทธเป็นประธานต้องไหว้พระพุทธก่อนนี่คือพระบรมศาสดา
ครับ
ครับ
ที่เรานับถือ
อ่า
เราก็จะขึ้นมาไหว้พระพุทธก่อน
ครับ
อืม
หลังจากไหว้พระพุทธเสร็จแล้วค่อยไปไหว้ตามเทพเทวาที่เรามีความเชื่อ
อ่า
อืม
อืม
นะครับนี่คือหลักการไหว้ที่เวลาที่เราไปตามศาลเจ้าต่างๆนะครับผม
ครับ
อืม
แต่น้อยคนที่จะรู้
อืม
การไหว้พระคือการไหว้ตัวเองนะ
เอาเหรอ ไหว้ตัวเราเองทำไมอะฮะ
คุณคุณไม่เคยรู้เลยเหรอว่าคุณกำลังไหว้ตัวเอง
ไม่เคย ไม่เคยจริง
อ่ะผมถามหน่อย ก่อนไหว้พระพุทธต้องทำอะไรก่อนบ้านมีห้องพระกันหรือเปล่า
มีครับ
มีค่ะ
อ่าก่อนไหว้พระต้องทำอะไรก่อน
กราบ
กราบครับ
อืมเห็นไหมนี่ก็ผิดละ
ๆ
ก็จุดธูปเทียน
ก่อนไหว้พระต้องจุดเทียนก่อนนะ
ทำใจ
ใช่ค่ะจุดเทียน
อ่าฮะอ่า
อ๋อ
อ่าความหมายก็คือผู้ใดดวงตาไม่เห็นธรรมต่อให้นั่งอยู่หน้าพระก็ไม่มีความหมาย
อืม
อืม
เพราะฉะนั้นเทียนก็คือเปิดดวงตาซะ
ครับ
ถ้าดวงตาไม่ได้เปิดก็ทุกข์อยู่นั่นแหละ
อืม
อืม
ไหว้พระแล้วเข้าใจหรือเปล่าว่าเทียนนั่นคือแสงสว่างคือดวงตาถ้าดวงตาเธอเห็นธรรมเมื่อไหร่เมื่อเธอเกิดประกายตรงนี้ขึ้นมามันก็เกิดความศักดิ์สิทธิ์ก่อน
อืม
อืม
อ๋อ
นะครับเทียนจึงคือดวงตา
อืม
กระถางธูปก็คือปาก
อืม
ภาษาจีนเนี่ยจะเขียนตัวสี่เหลี่ยมว่าโค
โค
เป็นตัวกลมๆแบบนี้เหมือนเราอ้าปากนี่คือกระถางธูปคือปาก ก้านธูปควันธูปคือลิ้นกับเสียง
อืม
อืม
ที่จะสื่อไปถึงพระ
อืม
พระพุทธรูปแทนอะไร จิตวิญญาณ
ครับ
อืม
เพราะเขาไม่มีตัวตนแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นจิตวิญญาณก็คืออยู่ในกายสังขารของเรา
อืม
ครับ
เมื่อใดที่คุณรู้ว่ามนุษย์เราเกิดมาแล้วมีอีกที่หนึ่งที่ต้องไปใช้กรรม เมื่อคุณกราบลงไปคุณก็บาน ไม่ว่าคุณจะกราบแบบจีนคุณก็บานคุณจะกราบแบบไทยคุณก็บานเมื่อดวงตาคุณเห็นธรรมคุณก็จะตื่นจากทุกข์
อืม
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 เพราะฉะนั้นโต๊ะพระทั้งหมดก็คือใบหน้าของคุณเวลาไหว้พระคุณไหว้ใคร
ก็เหมือนไหว้ตัวเอง
ว่า
ถูกต้องครับสองนิ้วสองนิ้วนี้ชี้หาคุณนะ
ชี้เข้ามาหาตัวเอง
ครับอ๋อนี่นี่นี่โป๊ะ
โอ้
เออ
อ๋อ
แล้วเวลาคุณเข้าใจธรรมะแล้วคุณกราบแบบนี้คุณก็บานนะ
อืม
บ้าน
คุณกราบแบบนี้คุณก็บานนะ
อืม
ก็เพราะว่าอะไรคุณตื่นแล้วอ่ะจากทุกข์
ครับ
อืม
แต่ถ้าตราบใดที่คุณยังร้องไห้น้ำตาไหลอยู่ต่อให้คุณกราบลงไปแล้วไม่เข้าใจเลยว่าพระพุทธเจ้ากำลังมองคุณอยู่ว่าฉันน่ะตื่นแล้วแต่เธอตื่นหรือยัง
อื
อื
เพราะฉะนั้นรูปปั้นพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ไม่เคยแหงไม่เคยมองตรงไปข้างหน้ามองต่ำลงมา
ครับ
เรามองท่านท่านก็มองเรา
อืม
เราขอท่านท่านก็ถามเรา สมมุติว่าเราขอว่าเมื่อไหร่จะรวยท่านก็ท่านก็ถามอยู่ว่าเมื่อไหร่จะพอ
ครับ
อืม
อ้าวถ้าคุณพอเมื่อไหร่คุณรวยเมื่อนั้นนะ
อืม
ใช่
ความรวยวัดกันตรงไหน
ครับ
ตอนไม่มีตังค์บอกมีรถมอไซค์พอใจแล้วแต่พอมีรถมอไซค์ปุ๊บโอ้ไม่ได้กูต้องมีรถเก๋งพอมีรถเก๋งอุ้ยไม่ได้กูต้องมีรถเบนซ์พอมีรถเบนซ์ปุ๊บอุ้ยไม่ได้แล้วกูต้องขยับมาเป็นเฟอร์รารี่เป็นนู่นเป็นนี่ เพราะฉะนั้นคำว่ารวยอยู่ที่ไหนท่านก็จะถามกลับเพราะฉะนั้น เวลาที่คุณคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคุณไม่ต้องไปถามใครเลยถามเสียงในตัวใจตัวเองอย่างเช่นท่านคะทำไมสามีมีเมียน้อยท่านก็จะมองกลับมาคุณก็ถามตัวเองสิว่าคุณทำอะไรที่มันบกพร่อง
อืม
กลับมาแล้วด่าตลอดเลย กลับมาแล้วเวลาเขาคุยอะไรด้วยพูดจาไม่ดีป่ะ
ครับ
พอพูดจาไม่ดีแล้วใครอยากกลับบ้านมั้ง พอเขาไม่กลับเขาก็ไปกับเพื่อน ก็มีโอกาสไปเจอคนอื่น ที่ดีกว่า
ครับ
มันก็มีปัญหาไหม เออ เนี่ยพระพุทธเจ้าถามเราตลอดแต่เราไม่เคยได้ยินเสียงสะท้อนตัวเองเลย เพราะฉะนั้นในบางปางของท่านประธานพรเนี่ยคุณขอมาท่านเด้งกลับ
ครับ
แล้วคุณเคยถามตัวเองหรือเปล่าว่าคุณไหว้พระไปเพื่ออะไร
ได้แต่บอกว่าท่านไม่ประทานท่านไม่ประทานท่านไม่ประทาน
ท่านท่านจะประทานให้ได้ยังไงก็ในเมื่อท่านเป็นผู้ไกลจากกิเลสทั้งปวง คุณไปขอเรื่องหวยท่านจะให้ไหม
เป็นไปไม่ได้
ถ้าท่านสอนให้โลภก็แปลว่าท่านผิดเนาะ
ใช่
คุณไปขอเรื่องความรักท่านจะให้ไหมล่ะ
เพ
ราะฉะนั้นที่คุณไปขอขอแล้วได้กันน่ะ ไม่ใช่เพราะพระให้นะ
ครับ
เป็นเพราะคุณน่ะไปสร้างกุศลไว้ไง
ครับ
คุณไปผูกพันธนาการด้วยการสาบานด้วยการไปบดบังไปขอไว้ไง หลวงพ่อคะถ้าเกิดดิฉันได้ผัวกลับมานะคะดิฉันจะถวายหัวหมูจะนู่นนี่ เราไปผูกกรรมไว้หมดเจ้ากรรมนายเวรก็ส่งเสริมเลยอะให้มันได้เจอกันแล้วอยู่บนความรักที่มีความทุกข์ก็ให้มันตบตีกันไปจนแก่ตายนะ
ใครไม่เฮงกรูเฮงเที่ยวยังไงให้เฮง